ฮันแน่เข้ามาดูเนี่ยยังไม่ได้กดติดตามกันใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kasaciki ในเกม Camp Buddy part ที่ หกสิบ ใน route ของ Natsumi ก็อย่างที่บอกไปว่ากิจะเริ่มเล่น Wrong Ending ก็คือฉากจบที่ผิดพลาด <laughs> ผิดพลาดยังไง ก็ดูเอาแล้วกันนะ <laughs> เซ็นเซอร์ตั้งแต่ต้นคลิป What the fuck โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอ้ยแต่บอกตรงๆนะ ไม่ค่อยอยากเล่นเลย คือกิเป็นพวกที่เห็นแบบเขาเรียกว่าไง เห็นตัวละครที่ตัวเองชอบทำเรื่องแย่ๆไม่ได้อะ อืม ไอ้นี่มันเหมือนเรานอกใจเลย อ๋อ ฮันเตอร์ นายกำลังเปลี่ยนเสื้ออยู่อย่างนั้นเหรอ
That's right.
อ่ะใช่ นัตสึมิ ฮิโร่กับโยอิชิก็เปลี่ยนกันเสร็จแล้วอะนะ แต่สองคนนั้นก็เหมือนจะทะเลาะกันอีกแล้วอะ
Hmm.
และฮิโร่ก็วิ่งออกจากเต็นท์ไปหลังจากนั้นโยอิชิก็ตามเขาไป อืม อืม เอาจริงๆแล้วฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงวิ่งไปในสภาพไหนเนี่ย ฮ่า นี่มันเป็นเรื่องปกติของพวกเขาเลยนะ งั้นจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้ากับนายด้วย
No.
อ๋อ ไม่เป็นไร
Yeah, that's right.
อ่ะ มันรู้สึกดีจริงๆเลยนะเนี่ย ที่ในที่สุดฉันก็ได้ออกจากชุดว่ายน้ำของฉันสักทีอะ
Phew.
ฟิว อืม ดีขึ้นแล้วอ่ะ อย่างเงี้ยค่อยหายใจสะดวกขึ้นหน่อย
Well.
เออเออฉันคิดว่า อืม ฉันคิดว่านายยังดูล่ำใน เขาเรียกว่าไงเหมือนแบบ เนื้อตัวอย่างเงี้ยเหรอ อารมณ์เหมือนแบบ ฮันเตอร์จะชมว่านัตสึมิแบบ โอ้ยังดูเท่เลยนะ โดยเฉพาะขนาด ขนาดอะไรเหรอ <laughs> โดยเฉพาะ เออ ขนาดไซส์
<laughs>
อ๋อ แต่ตัวเล็กอย่างนายเนี่ยก็ไม่แย่นะ อืม อ๋อไม่ใช่ไม่ไม่น่าน่าจะหมายถึงฮันเตอร์แล้วคือประโยคแม่งอย่างกามอ่ะคือแบบ ตอนตอนที่มันหดอยู่มันก็ไม่แย่นะแต่ตอนที่มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ฉันก็ไม่มีทางเลือกนอกจากที่จะทำอะไรเพื่อปล่อยออกมันออกมาเหี้ยอะไรเดีย
Huh?
เออเออเหมือนก่อนหน้านี้เหรอ
Ah.
อ่ะ ฉันไม่ควรพูดเรื่องแบบนี้นะเนี่ย
<sighs>
เฮ้ยฉันเดาว่าฉันคงยังไม่ได้ชินกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่อะ
Um.
เออเออ นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยนะซึมิ
Ah.
อ๋ออ๋อไม่ไม่มีอะไรอ่ะก็เคนทาโร่และฉัน ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินี่ <laughs> ไม่มี
I mean.
มึงเผยไตหมดเลยนะเนี่ย พวกเราก็พวกเราก็แค่เล่นกันนิดหน่อยอ่ะหมายหมายหมายถึงเล่นน้ำอ่ะนะ เล่นโตขึ้น เออเออนายก็รู้นี่ว่าฉันสอนเขาเล่นน้ำอยู่อ่ะ <laughs> สอนเขาว่าไอ้น้ำเล่นน้ำเฉย
I see.
อ๋ออ๋อใช่ฉันคิดว่าฉันก็รู้แล้วอะนะ
So.
ถ้าอย่างนั้น มันเป็นเหตุผลที่พวกนายสองคนหายไปใช่ไหมใครทักมาเนี่ย
Hunter?
เออเออ นายกำลังคิดอะไรนายกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยฮันเตอร์
Well.
ลิ้นพันแล้ว เออเออฉันก็แค่คิดว่าอาจจะมีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอ่ะแล้วหน้าแดงทำไมวะ แล้ว ฉันก็แค่ลองตัดสินใจดูจากสิ่งที่พวกนายกำลังคุยกัน
Um.
เออถ้างั้นนายสองคนก็ทำอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะอย่างนั้นคือยังไง <laughs> ตรงนี้ถ้าเกิดเราทำให้หัวใจของนัตสึมิอยู่ในระดับที่โคตรเฮียได้นั่นก็คือไม่มีคะแนนเลยแล้วก็ติดลบด้วย มันจะมีตัวเลือกแปลกๆสองอันโผล่มานั่นก็คือ อันแรกเลยก็คือนี่ we can do it <laughs> ก็คือเหมือนแบบ พวกเราสามารถทำกันได้นะถ้านายต้องการอ่ะ อืมกับอันที่สองแป๊บนึงนะ เนี่ยฉันสามารถโชว์ให้นายเห็นได้นะโชว์อะไร ก็คือเลือกสองอันนี้ อันใดอันหนึ่งแล้วมันจะปลดล็อก cutscene ให้
Um.
อืม เราพวกเราก็ทำกันได้นะ ถ้านายอยากทำอ่ะฮันเตอร์
Oh.
<laughs> อ๋อ ก็ก็ฉันคิดว่าฉันก็แค่สงสัยนิดหน่อยอะนะซึมิ
That's great!
ฮันเตอร์แม่งลายเดียงสานี่หวะ เยี่ยมเลยนะเนี่ยฉันก็อยากจะลองทำกับคนอื่นบ้างอะ เชี่ย ไม่ชอบเลยอะ มันเหมือนกับว่า ถ้าเราทำให้นัตสึมิถูกใจไม่ได้สุดท้ายนัตสึมิก็จะสามารถกับใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่น่ารักแบบนายนะฮันเตอร์ ฉันแน่ใจว่ามันจะต้องเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเลย
I.
โคตรเจ้าชู้เลย <laughs> นัตสึมิแม่งกลายเป็นคนเจ้าชู้เลยอ่ะอ่ะอ่ะฉันว่า ฉันก็อยากจะพูดแบบเดียวกันกับนายเหมือนกันนะนัตสึมิ
Hmm.
ฉันไม่เคยคิดเลยว่านายจะสนใจทำอะไรแบบนี้กับฉันในตอนแรกอะ
Actually...
<sighs> ฉันอยากจะลองตำแหน่งใหม่ๆดูนะ มันจะต้องเป็นจุดที่ทำให้พวกเราทั้งคู่รู้สึกดีแน่ๆเลย
All right.
เออเออก็ได้นะซึมิ งั้นฉันจะทำตามที่นายบอกแล้วกันนะ คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันจะไม่มีให้กี่ตัดอ่ะ เดี๋ยวกี่ชับเอาแล้วกันนะ ฮะนั่นมันสนุกใช่ไหมล่ะฮันเตอร์
Yeah.
มันก็จริงอะนะ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยอะ
Maybe you should...
บางทีเราควรที่จะทำกันให้มากขึ้นอะ แล้วเป็นฝ่ายชวนด้วยไงประเด็น หรือนายจะทำกับคนอื่นๆด้วยก็ได้นะ มันจะต้องสนุกมากกว่านี้แน่ๆ ไอ้เหี้ยนัตสึมิเหมือนแบบรอนวิชาสัสๆอะ เออเออฉันขอโทษนะนัตสึมิ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
Hmm?
เฮ้
Well.
เราไม่พวกเราไม่ควรทำอย่างนี้กับใครนะ โดยเฉพาะกับเพื่อนสนิทของเราอะ เออมึงฮันเตอร์มันยังคิดได้เลยไอ้ควายเอ้ยเปลี่ยนเมน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวร้อน เราควรที่จะทำเรื่องแบบนี้เฉพาะกับคนที่รู้สึกพิเศษมากมากเท่านั้นไม่ใช่หรือไงอ่ะ
I see.
อ๋ออ๋อฉันเข้าใจแล้ว
I'm sorry.
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันขอโทษนะที่ฉันไม่คิดให้มันดีก่อนหน้านี้ ฉันก็แค่ปล่อยให้ตัวเองอยากรู้แล้วก็พาตัวเองเตลิดออกไปอ่ะ
Anyway.
ยังไงก็ตามฉันคิดว่าเราควรที่จะตามคนอื่นๆไปนะในตอนเนี้ย พวกเราก็แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วมันก็ใกล้เวลาอาหารเย็นแล้ว
All right.
อ่ะอ่ะก็ก็ใช่อ่ะงั้นไปกันเถอะตอนเนี้ย อย่างเหี้ยเลย <laughs> อันนี้ก็คือเคนทาโร่ไม่รู้เรื่องแล้วก็จะแบบ นั่นแหละ เหมือน เหมือนก่อนหน้านั้นเคนทาโร่ไปช่วยงานคุณโยชิมา ไม่รู้ โอเค เราจะย้อนไปใน route แบบไอ้นี่เลยแล้วกัน wrong ending ไปเลย โอเค ตัด โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เราได้เลือกเลยก็คือ มันจะเป็นปัญหาของแต่ละคน แล้วคราวนี้ทุกคนก็จะแบบรับไม่ได้แล้วก็หนีไป แล้วคราวนี้เราก็ต้องเลือกว่าจะทำยังไงดี อันนี้ข้อสุดท้ายนี้เราต้องเลือกว่า พวกเราควรทำยังไงกันดีอ่ะ
Oh no.
อ๋อ ไม่นะ เราทำยังไงกันดีอ่ะ
Keitaro.
นายต้องตามเขาไปนะเคนทาโร่ มีเพียงนายเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเขาได้ในตอนนี้
All right.
นายก็พูดถูกอ่ะ ฉันคิดว่าฉันควรที่จะตามเขาไปตอนเนี้ย จุดๆ
What the?
โอเค ตรงนี้มันเหมือนเดิม กี่จำได้ กี่จำได้ว่านี่มันเกิดเรื่องเหี้ยอะไรขึ้นนี่ <laughs> จำได้เลย ไม่เชื่อย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดู Bad End กี่จำได้ว่ากี่พูดแบบนี้
Huh.
งั้นก็ข้ามไปแล้วกัน โอเค ตรงนี้
Maybe.
โอเค อันนี้รู้สึกว่าจะเหมือนเดิมนะ แค่ว่ามันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่มี cutscene ที่แบบนัตสึมินั่งคุกเข่าอ่ะ มันเป็นนัตสึมิกับเคนทาโร่ยยืนคุยกันเฉยๆอ่ะ ใช่ไหมแป๊บนึงนะกี่เช็คก่อนใช่เหมือนเดิมเหมือนกับ
But.
Bad End ทุกอย่างเลยก็คือนัตสึมิจะบอกว่ามันก็จริงอ่ะที่แบบพี่พูดอะไรอย่างเงี้ย
<sighs>
ที่ว่าตัวเองเข้ามาที่นี่เพราะว่าอยากให้คนสนใจอยากให้ทุกคนพึ่งพาตัวเอง
I.
ตัวเองจะได้รู้สึกแบบเด่นขึ้นมากว่าพี่บ้าง เพราะว่าทุกคนเอาแต่แบบอวยพี่อะไรอย่างงี้
And.
โอเคงั้นข้ามเลยละกัน ตรงนี้น่าจะไม่เหมือนเดิมแล้วตรงนี้ ความจริงฉันก็รู้ตัวเองดีว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ฉันสามารถทำได้ เพื่อทำให้นัตสึมิรู้สึกดีขึ้น ฉันคิดว่าหลังจากนี้ฉันจะทำให้นัตสึมิรู้สึกมีความสุขแล้วก็ผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้ เหมือนกับที่เขาทำเพื่อฉัน แต่ว่าฉันก็คิดผิด โดยที่ฉันไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ของเขาเลย แล้วฉันก็ทำให้มันแย่ลงขึ้นไปอีกด้วยการยัดเยียดไอเดียให้เขากลายเป็นสเกลมาสเตอร์ในตอนแรก ฉันก็แค่รู้สึกผิดหวังในตัวเองจริงๆ ในท้ายที่สุด สิ่งเดียวที่ฉันทำได้ก็คือหันหลัง แล้วก็ฟังเขาร้องไห้ตอนที่ฉันเดินออกมา คนละมูดเลยอ่ะ คือแบบ bad end อย่างน้อยนัตสึมิมันก็ไม่ร้องไห้ไง นัตสึมิและฉันไม่คุยกันเลยตั้งแต่นั้นมา และความตึงเครียดระหว่างเขากับพี่ชายก็ยิ่งแย่ลงขึ้นไปอีก แต่อย่างที่เพื่อนๆทุกคนบอก ฉันจะต้องมั่นใจว่านัตสึมิจะมีพื้นที่ส่วนตัวมากพอที่จะคุยกับเรา ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้อยู่ข้างๆเขาก่อนที่จะออกจากค่ายก็ตาม ก็คือต้องให้พื้นที่ของเขา ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาจนกว่าเขาจะพอ จนกว่านัตสึมิจะพร้อมคุยกับเรา อืมผ่านไปสักประมาณ สองสาม วัน และในวันนี้มันก็มาถึงเวลาที่ฉันกับคนอื่นๆจะต้องออกจาก Camp Buddy
All right.
เอาล่ะ นั่นควรจะเป็นอันสุดท้าย เขาเรียกว่าอย่างสุดท้ายของฉันแล้วนะ เหมือนเก็บของอยู่
Uh.
อืม ดูเหมือนนายจะพร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้อ เคนทาโร่ งั้นนายอย่าลืมตรวจสอบของของนายอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ โอเคไหมอ่ะ
Guys?
เออ พวกนาย แล้วนัตสึมิอ่ะ
Well.
อืม พวกเราก็เห็นเขาอยู่กับพี่ชายของเขาอะนะ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังรอรถของพวกเขาอยู่อ่ะ ก็คือรอรถมารับ
Ugh, so annoying.
ความจริงไลท์มันแปลว่าขี่นะ แต่คือในบริบทเนี้ยมันน่าจะแปลว่ากำลังรอรถอะไรอย่างงี้ชี่ นี่เขาเลี่ยงเรามาหลายวันแล้วนะเนี่ย แล้วมันก็เหมือนกับเขาไม่คิดที่จะมาบอกลาเราเลยอ่ะ
Hmm.
ฮึ มันไม่ใช่ความผิดของเราซะหน่อยอ่ะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่คิดจะให้พวกเราไปช่วยเขาไม่ใช่หรือไงอ่ะ อืม มันน่าจะสนุกกว่านี้ถ้า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี้ยพวกเราคุยกันบ้าง
Hmm.
นายไม่เคยบอกเราเลยนะว่านายคุยอะไรกับนัตสึมิบ้างอ่ะในวันนั้น เคนทาโร่
Come on.
On.
โอ้ยเอาเถอะนะพวกนายเราไม่ควรที่จะพูดถึงเรื่องนั้นต่อไปแล้วนะ ปล่อยเขาไปเถอะ เราทุกคนก็บอกเองไม่ใช่เรื่องไงว่าจะให้เวลาแล้วก็ให้พื้นที่เขาอะ
It's all right.
ฉันแน่ใจนะว่าเขาจะต้องกลับมาเป็นนัตสึมิคนเดิมแน่ แม้ว่าจะ แม้ว่ามันอาจจะเป็นหลังจากที่เราออกไปจาก Camp Buddy เนี่ย
Well.
อืม อ๋อก็ใช่อ่ะฉันเดาอะนะ ฉันหมายถึง Mister Perfect ที่พวกเราพูดกันที่เนี่ย ที่พวกเราพูดถึงที่เนี่ย
Um.
เรียงประโยคอยู่ คือแบบ โยอิชิมัน โยอิชิมันชอบพูดคำสั้นๆแล้วมันบางทีมันแปลยาก <laughs> นอกจากนี้พวกเราก็รู้นะว่านายอ่ะพยายามที่จะช่วยเขาสุดความสามารถแล้วใช่ไหมล่ะเคนทาโร่
Uh.
<laughs> ไม่จริงเคนทาโร่บอกไม่จริง
Oh.
อ๋อนั่นรถมาแล้วนี่ เฮ้อ เฮ้อต้องการกล้ามเนื้อของฉันที่จะแบกของของพวกนายไปไหมล่ะ
Okay.
อ่า ได้เออได้ขอบคุณนะเคนขอขอบคุณนะโยอิชิ เคนทาโร่เฉย
I'll do my best.
เออกูกดข้ามหรือเปล่าใช่ไหมจริงๆด้วย เคนทาโร่ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่ฮีโร่ด้วยว่ะเคนทาโร่ นายต้องรักษาสัญญานะว่านายจะ ปอโอเคหลังจาก ช่วงฤดูร้อนเนี้ย งั้นฉันจะพยายามแล้วกันนะ
<laughs>
พวกเราจะติดต่อนายไปอย่างแน่นอนนะ
Oh.
อ๋อความจริงแล้วพวกเราก็ติดต่อนัตสึมิเขา ได้นี่ตอนที่อยู่นอกฤดูกาลน่ะเพื่อที่จะเช็คว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะเช็คว่าเขาดีขึ้นไหม
Yeah, you're right.
เออนายพูดถูกอ่ะทุกอย่างมันจะต้องไม่เป็นไรนะ
Yeah, that's right.
จริงด้วยเออดีใจง่ายจังนะ แล้วพวกนายยังต้องการให้ฉันถือกระเป๋าให้พวกนายอีกหรือเปล่าเนี่ย
Okay.
อ๋ออ๋อได้สิโอ เค
Wolf boy.
เฮ้ย เฮ้ยแบกของฉันไปด้วยสิวูฟบอย นัตสึมิ นายไม่คิดที่จะบอกลาทุกคนจริงๆเหรอ
Keitaro?
อ่ะเคนทาโร่ลืมเสียง
Naoto!
นะพี่นาโอโตะ
Um...
เออนัตสึมิอยู่ไหนอะ
Oh.
อ๋อ อืม ฉันเพิ่งส่งเขากลับบ้านไปเมื่อกี้นะ ฉันกลับมาที่นี่เพื่อที่จะเอาของบางอย่างที่ฉันลืมเอาไว้ก่อนหน้านี้
Uh...
อ่า
Hmm.
อืม นายคงเป็นห่วงเรื่องของเขามากเลยใช่ไหมล่ะ
Yeah.
น้ำลายเต็มปากเลยตอนนี้ อืม เออ ก็ใช่อะครับ แล้วพวกคุณสองพวกพี่ยังทะเลาะกันอยู่หรือเปล่าอะ เมคอัพมันแต่งหน้าไม่ใช่เหรอวะ แต่ แต่มันน่าจะแปลว่าทะเลาะกันนั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่สิ มันสามารถแปลว่าแบบเจอกันไหมได้ด้วย ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ กี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปใส่อีกที แต่ในนี้มันน่าจะแปลประมาณแบบ นั้นพวกพี่สองคนยังเจอหน้ากันอยู่หรือเปล่าอ่ะ อืม มันก็ยังไม่ใช่ตอนเนี้ยนะ แต่ก็กำลังคิดที่จะทำอยู่
Actually.
ฉันก็ถอนตัวออกจากงาน Scout Master แล้วนะ ถ้ามันช่วยได้นะ
Huh?
คุณทำอย่างนั้นเหรอ
Yeah.
ใช่ ฉันคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดอะ ถ้าเกิดฉันเอาทุกอย่างมาเพื่อแก้ไขนิสัยของนัตสึมิ แม้ว่ามันจะหมายความว่าเขาจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีก
What?
อะอะไรนะ คุณ เอ๊ะ พี่หมายความว่าเขาจะไม่กลับมาที่ Camp Buddy อีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
Yeah.
ใช่ เขาเองก็พูดอย่างนั้น
I'm sorry.
ฉันขอโทษนะ เคนทาโร่ แต่ตอนเนี้ยฉันต้องไปแล้วล่ะ มันก็ดีนะที่ได้เจอพวกนายทุกคนน่ะ แม่งจบแบบ คือแบบ bad end อะเรายังได้เจอนัตสึมิไงยังติดต่อกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย แค่ว่านัตสึมิไม่ได้เข้าค่ายเฉยๆ แต่พอเป็น wrong end ปุ๊บ กูไม่เจอนัตสึมิเลย โดนฆ่าหมกศพ <laughs> ฉันยืนยิ่ง ยิ่ง ฉันยืนยิ่งเหรอ ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ถึงกับอึ้งเมื่อได้ยินที่พี่นาโอโตะบอกฉันว่า ไม่ใช่ ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ถึงกับอึ้งไปเลยเมื่อได้ยินพี่นาโอโตะบอกว่า นัตสึมิได้ตัดสินใจเรื่องนี้แล้ว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ฉันจะหลอกตัวเองถ้าฉันหวังว่าสิ่งต่างๆมันจะเป็นอีกแบบนึง แต่มันจะเป็นการหลอกตัวเอง หัวทั้งใจของฉันเต็มไปด้วยความเสียใจ ที่ฉันรู้ว่า ฉันทำเรื่องนั้นเองหรือพูดได้ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือฉันพยายามช่วยเขาในทุกๆครั้งที่อยู่ด้วยกัน บางทีมันอาจจะต้องเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จริงๆแล้วฉันอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการช่วยเขาเลยในท้ายที่สุด วันเกิดนัตสึมิโคตรแกงนัตสึมิอ่ะ <laughs> วันเกิดมาเล่น bad end <laughs> คือแบบ มัน bad ไม่สุดอ่ะ ไม่รู้ดิ มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะไม่ได้เศร้าน้อยเขาเรียกว่าเหมือนแบบ กี่ว่า Impact มันดูน้อยกว่า Bad Ending อ่ะ อย่าง Bad Ending มันยังรู้สึกแย่กว่า แต่ Wrong End แปลกๆอ่ะ คือมันจะเป็นไปได้เหรอที่แบบ เออ ไม่คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย กินขนม อืม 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 แล้วคือสุดท้ายก็เหมือนกับ ไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมแต่กี่จำได้ว่ามันน่าจะมีหลังจากนี้ใช่ไหมจริงด้วยมี มันก็ผ่านไปเกือบปีแล้ว ใกล้จะถึงเวลา ใกล้จะถึงช่วงฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่ง ฉันยุ่งอยู่กับชีวิตในโรงเรียนจนยากที่จะติดต่อกับเพื่อนๆที่เคยเจอใน Camp Buddy และมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ฉันไม่เคยได้ยินชื่อของนัตสึมิอีกเลยตั้งแต่นั้นมา ฉันคิดว่าเขาคงแน่วแน่กับการตัดสินใจของเขาจริงๆที่จะไม่เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงตัวฉันเองด้วย ฉันได้รับจดหมายเชิญจาก Camp Buddy หลังจากที่อยู่ในช่วงเปิดเทอมอยู่ในช่วงปิดเทอม เชิญเข้าไปร่วมในฤดูร้อนนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า อืม อืมมันแปลว่าอะไรอ่ะ มัน มันแปลว่าแต่มันก็เป็นสิ่งที่ฉันคิดไปเองเหรอ มันจะไปการกลับไปมันจะสำคัญอะไรถ้านัตสึมิไม่ได้อยู่กับฉันแล้ว ทุกอย่างมันคงไม่เหมือนเดิมหรอกถ้าเกิดไม่มีเขา เพราะอย่างนี้แหละฉันก็เลยปฏิเสธ แล้วก็ ปล่อยให้ เขาเรียกว่า ปล่อยให้สิ่งที่เป็นอยู่มันเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็น ฉันเดาว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเมื่อฤดูร้อนครั้งที่แล้วปีที่แล้ว เออไอเนี้ยประโยคแบบเนี้ยเศร้า อาจจะเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ที่สักวันหนึ่งฉันก็คงจะลืมมันไปเออต้องแบบนี้มันต้องจบแบบนี้ มันถึงจะแบบดูเศร้าๆหน่อย เพราะว่าเกมมันเน้นเรื่องของแบบความทรงจำที่สำคัญที่สุดใช่ไหมฉากจบมันก็จะต้องเป็นความทรงจำที่สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็น แค่เศษเสี้ยวของความทรงจำ อร่อยจัง โอเคสำหรับวันนี้ ก็น่าจะมีแค่นี้ละ <laughs> อ๋อแล้วก็อย่างเรื่องนึงถ้าเกิดเราเล่น Bad End ได้แล้วมันจะเข้า cutscene ตรงนี้ได้แต่ไม่เข้าหรอกแต่กูโดนแบน <laughs> โอเค